ปดลูกค้าขาใครที่เล่นงานชื่อเสื้อเชิ้ตสีขาวเงี้ยนะลูกค้าบอกเลยว่าปังมากนะคะ
มา
เกรด B เนาะนะคะเป็นงานเกรด B
ศูนย์สี่แปดเดี๋ยวร้อยมิลปักหมุดให้สักครู่นะคะ
ใช่เดี๋ยวรอแอดมินปักหมุดก่อนนะ
อ่าลูกค้าขามาต่อเป็นเสื้อเชิ้ตขาวล้วนนะคะลูกค้าขามีขาวหลายเฉดหลายโทนมากลูก่ค้าโอ้โหขึ้นกล้องแล้วแบบ
จ๊ะ ใช ใช่ไหมอ่ะฉ่ำขาวเลย
เป็นขาวออร่ามาก น้องออร่ามากลูกค้ารุ่นนี้เป็นงานเสื้อเชิ้ตขาวนะคะลูกค้าขา
อุ้ยเลิศนะ ผ้าลินิน
อ่ะผ้าลินินเสื้อแบบ ผ้าคอตตอนลินินฝ้ายอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมารวมอยู่ในกระสอบนี้เนาะลูกค้าเดี๋ยวมารอดูกัน
ใช่นี่
นะคะจะมีทั้งแบบทรงเชิ้ตเนาะที่เป็นงานผ่าหน้านะคะแล้วก็อาจจะเป็นแบบซิปครึ่งอย่างเงี้ยค่ะก็มีด้วยนะคะลูกค้าขาแขนสั้นแขนยาวก็ค้ารวมกันเลยเดี๋ยวให้แอดมินหลังบ้านปักหมุดราคาให้รุ่นนี้ วาย ซี ศูนย์สี่แปด นะคะ วาย ซี ศูนย์สี่แปด นะคะลูกค้าขา นะรีวิวน้องมีส่วนลดให้เหมือนเดิมลูกค้ารีวิวน้องมีส่วนลดให้เหมือนเดิมนะคะลูกค้าขาอ่ะมาเลยลูกค้าอู้
โอ้
<laughs> เพลงของน้องพีทเขาเออ มันมันกันไปโจ๊ะโจ๊ะ อยากฟังอ่ะไม่อยากไลฟ์แล้วตอนนี้ <laughs> อยากเต้น
อยากเต้นละหนึ่ง
แบรนด์นะคะลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูกันลูกค้า
ใช
อันนี้จำนวนเยอะเหมือนเดิมอาจจะอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยห้าร้อย
่ อุ้ยเยอะเยอะเยอะ
ตัวเลยลูกค้า
ใช่จ้า
หรืออาจจะได้มากกว่านั้นนะคะลูกค้าเพราะว่าผ้าเขาค่อนข้างบางเบาใส่สบายลูกค้า
ใช่ มีติดโพลีไปด้วยนะจ๊ะลูกค้า
นะ นี่มีงานโพลีผสมไปด้วยนะลูกค้าเออผ้าโพลีผ้าคอตตอนผ้าลินินผ้าฝ้ายอู้
คอจีนยูนิโค
คอจีนของยูนินะคะยูนิโค ลูกค้าคนไหนแม่แม่คนไหนที่แบบ ตามหาเสื้อเชิ้ตสีขาวนะคะนี่เลยรุ่นนี้จัดได้เลยลูกค้าไซส์ดีไซส์สวยงานเกาหลีนะคะขาวโอโมขาวงานะคะลูกค้าขาขาวหลายเฉดหลายโทนเลยรวมอยู่ในกระสอบนี้นะคะแล้วก็ ไม่ใช่เชิ้ตล้วนนะจะมีงานคอจีนอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าคอจีนซิปครึ่งนะสำหรับเชิ้ตเดินทะเลอะไรเงี้ยก็มีผสมไปเนาะใครที่ชื่นชอบงานเสื้อเชิ้ตขาวนะคะคือตอนนี้อยู่หน้ากล้องนะ
นี่
มันแสงมันแสบตามากเลยมันเป็นสีขาวลูกค้า
โอ้โห
มันเป็นแบบโอ้โห ขาวแบบขาวดิบขาวดีมากนะคะผ้าดีนะลูกค้าผ้าเขาค่อนข้างโอเค ลูกค้างานค่อนข้างสะอาดนะคะลูกค้าขารุ่นนี้เดี๋ยวดูราคาให้ก่อน เดี๋ยวดูราคาให้ก่อนนะคะลูกค้าขา วาย ซี ศูนย์สี่แปดเนาะ
มาอีกแล้วคอจีนยูนิโค
ยูนิโคจ้า ลูกค้าค่ะได้งานลุ้นแบรนด์ด้วยนะ
เสื้อเชิ้ตขาวชายนะคะลูกค้าค่ะอ่ะแอดมินปักหมุดมาแล้วรุ่นนี้แปดสิบกิโลนะคะลูกค้าขาแปดสิบกิโลนะแปดสิบกิโลนะคะ
ครับ
เอาไปเลยราคาสุดพิเศษ
เท่าไหร่
แปดพันเก้าร้อยบาท
โอ้โหเลิศ แปดพันเก้างานเกาหลีจ้าลูกค้า
แปดพัน เก้าร้อยรีวิวมีส่วนลดให้สามร้อยนะคะลูกค้าขาใส่ทำงานใส่เที่ยวใส่ไปทะเลได
อุ้ย อันนี้ใส่สบายไปทะเลนะ
้ เนี่ยได้นะ
เออใช่
เป็นแบบว่าเหมือนแบบ
เออ
cotton ลินิน
ใช่ใช่เนี่ยลูกค้า เป็นงานเสื้อคลุมใส่ไปทะเลก็ได้ลูกค้าค่ะใส่กับกางเกงขาสั้นนะคะได้เลยได้เลยลูกค้านะคะรุ่นนี้ตอบโจทย์อาจจะเป็นงานที่แบบเฉพาะกลุ่มนิดนึงเนาะเพราะว่าเป็นขาวล้วนๆเลยลูกค้าบางท่านก็เอาไปย้อมสีบางท่านก็ขายเป็นงานเชิ้ตขาวแบบนี้เลยนะคะ
แต่สะอาดมากเลยอะ
งานตำหนิลูกค้าอาจจะเจอประมาณ หนึ่งถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นงานทั่วไปนะเขาไม่ได้แจ้งเป็นงานเกรด B อะซาร่าโอ
โอ้ยเลิศ
้ ซาร่าเสื้อขาวลูกค้ามันทำความสะอาดง่ายนะคะใส่น้ำยาซักผ้าขาวน้ำยาแช่ผ้าขาวเงี้ยลูกค้าแป๊บเดียวนะคะสวยฉ่ำ นะคะแป๊บเดียวเท่านั้นงานสวยฉ่ำเลย
ใช่จ้า โอ้โห ใหม่มากเลยอ่ะ
จี ยูค่ะ เอ
นี
อ่แบรนด์แบรนด์มีแบรนด์มีลูกค้า
ผ้าใหม่ๆเลยนะคะลูกค้า
นี่อันนี้ก็เป็นแบรนด์ของโฮเอ็มค่ะ
โอ้โห โพเอมจ้ะ
พรีเมียมลินินด้วยอันนี้ผ้าลินินสวยอะ
สวยอ่ะ
โฮเอ็มลินินลูกค้านะมีรวม mix กันหมดเลยลูกค้าโพลีลินินฝ้าย cotton นะคะลูกค้าค่ะ
ใหม่เลย
อ่ะ Uniqlo คอจีนผ้าลินินอีกแล้ว
เลิศ นี
ผ้าลิ่นินนี่ไปไปราคาได้สูงนะลูกค้าและยิ่งเป็นงานแบรนด์พวก
โอ้จำนวนตัวเยอะมากเลย
Uniqlo อะไรอย่างเงี้ยเนาะไปที่แบบตัวละประมาณสามร้อยได้เลยลูกค้านะคะเพราะว่าเป็นงานแบบ
ค่ะ
สีขาวแล้วก็หายากลูกค้าค่ะนะประมาณ สี่ร้อย ห้าร้อย ตัวเลยนะในกระสอบนี้ลูกค้านะคะได้หลากหลายแบบหลากหลายทรงเนาะเดี๋ยวน้องจะขออนุญาตโชว์ไปโกยไปลูกค้าเดี๋ยวกลัวลูกค้าจะเบื่อนะคะ
โอ้ยขออนุญาตโกยนะลูกค้า เยอะมาก อุ้ย จะโกยก็เจอแบรนด์อีกแล้ว
อ่ะเอช แอนด์ เอ็ม
เอช แอนด์ เอ็ม จ้า
เอช แอนด์ เอ็ม และก็ Uniqlo คู่เลยเออ
เลิศ
ตัวไหนที่มันเป็นคราบเปื้อนคราบเหลืองอะลูกค้าลูกค้าไปใช้น้ำยาป้ายๆแล้วก็แช่ทิ้งไว้ได้เลยนะ
คุณพี่ Converse
อ่ะ Converse ด้านหลังนะคะเป็นขาวงา
อุ้ยวินเทจมากเลยอ่ะ
สวยเนี่ยขายแบบน้องๆนักศึกษาก็ได้นะคะลูกค้าขาน้องๆนักศึกษาเนี่ยหรือจะเป็นแบบตามศูนย์ราชการเนาะลูกค้าเป็นเน้นแนวสุภาพหน่อยหรือใครจะแบบหางานเสื้อเชิ้ตแนวแบบใส่ไปเที่ยวทะเลพลิ้วๆผ้าฝ้ายลินินอย่างเงี้ยค่ะก็มีออกในกระสอบเช่นเดียวกันนะคะตอนนี้ลูกค้าถามหากันเยอะนะเพราะว่า
ใช่พี่แนน
มันมันหายากลูกค้าอย่างตัวนี้ก็มีไม่เยอะลูกค้าขาสินค้ามีไม่เยอะเพราะว่ากว่าจะเก็บผ้าขาวล้วนแล้วก็สภาพดีแล้วก็
หายากค่ะ
ครบแปดสิบกิโลเนี่ยมันค่อนข้างใช้ระยะเวลานะคะลูกค้าขาเพราะฉะนั้น
ใช่
ช้ำน้อยมาก
จะมีแบบ
รุ่นเนี้ย
จะค่อนข้างเก็บได้ค่อนข้างช้านิดหนึ่งลูกค้าแล้วก็มีน้อยนะคะเออตำหนิก็อันนี้ไม่ใช่เกรด
อุ้ย
B เนาะลูกค้าอันนี้จะตีให้แค่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณเนาะลูกค้าเพราะว่าเสื้อขาวมันอาจจะมีแบบ
เพลงมันจัง
เปื้อนนะคะคอเหลืองอะไรอย่างเงี้ยไปบ้างเล็กๆน้อยๆอ่ะ Uniqlo ค่ะ
ยูนิคอร์ อืม
ทรงทรงดวยทรงดวยอะไรล่ะทรงดีด้วย
อุ๊ย
ทรงดีด้วยทรงดวยอะไรนะ
ซาร่า
อ่ะ เอออ่ะซาร่าอีกแล้วด้านหลังอุ้ยซาร่า
เอาไปจ้า
คุณผู้หญิงนะใส่เป็นงานเสื้อเชิ้ตคลุมบิกิได้นะคะใส่บิกิอย่างเงี้ยค่ะลูกค้าเที่ยวทะเลก็ได้นะเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวเนาะเดี๋ยวนี้คุณผู้หญิงก็หันมาใส่เสื้อเชิ้ตเป็นแนวเสื้อคลุมกันเยอะนะลูกค้า
ไปย้อมสีก็ได้
ใช
เออหรื่อใครจะเอาไปแบบย้อมสี ดี ไอ วาย เพิ่มเติมได้นะคะ
อุ๊ยฉันเจอแบรนด์อีกแล้ว
แบรนด์มาอีกแล้วอะ
อ่ะรอด้วย
เอช แอนด์เอ็ม
ขอกระดุมให้ดูกระดุมตัวนี้ก่อน
คืออะไร
อ่ะนี่
เอช แอนด์ เอ็ม เหรอ
กระดุมลูกค้ามีความมีลูกเล่นนะคะกระดุมแบบเลื่อมๆด้านหลัง
อ่ะดูทรงลูกค้า
เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะแล้วก็ Uniqlo อ่ะนี่เลย
ใครถูกใจเอาไปเลย อ่ะ เอาไปจ้า
นะ เห็นไหมลูกค้าแบรนด์ก็ยังมีออกเรื่อยๆเนาะแบรนด์มากแบรนด์น้อยแล้วแต่ก้อนแล้วแต่กระสอบนะลูกค้าถ้าใครไม่อยากลุ้นซื้อรีวิวไปได้เลยรีวิวน้องลดเพิ่มให้อีกสามร้อยเหลือแปดพันหกร้อยนะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ
แปดพันหกร้อยเดี๋ยวน้องหารจำนวน จำนวนตัวให้นะคะเดี๋ยวน้องหารให้ประมาณ แปดพันหกร้อย หารสี่ร้อยห้าสิบละกันลูกค้าตัวละสิบเก้าบาท
อุ๊ย เขามี แบบว่าสกรีนด้วยนะ
นะคะ ตัวละสิบเก้าบาทลูกค้าขาคุ้มมากลูกค้าไปขายร้อยทั้งร้านได้นะคะร้อยทั้งร้านร้อยห้าสิบพวกแบรนด์นี่ก็ไปได้ตัวละสองร้อยเลยลูกค้านะคะเสื้อเชิ้ตขาวงานหายากนะลูกค้าเพราะว่าที่โกดังก็มีน้อยลูกค้าขานะวันนี้มีพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งแล้วลูกค้าจัดได้จัดเลยลูกค้าขาอ่ะ Uniqlo
Uniqlo ค่ะ
อือหื
โอ้โห
อ Uniqlo ต่อ ชอบมากอือขาวสวยค่ะสะอาดมากเลยลูกค้านะคะเดี๋ยวเดี๋ยวลูกนี้นะคะเดี๋ยวหนูขออนุญาตตัดไลฟ์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไลฟ์ใหม่เนาะเพราะว่าจะเปลี่ยนหมวดหมู่งานนะคะลูกค้าขาอ่ะ
ค่ะ
ว าย ซี สามสองหนึ่ง sweater hood ยังมีไหมคะมีค่ะทักแชทได้เลยนะคะทักแชทได้เลยงานสวยมากแอบกระซิบค่ะคุณพี่ทักแชท่ได้เลยนะ
มีจ้า ใช
ว าย ซี จะเป็นป้ายน้องใหม่ที่ทางโกดังนำเข้ามาเพิ่มนะคะถ้างานเกาหลีตอนนี้ก็จะมีป้าย เค อาร์ แล้วก็ป้าย วาย ซี นะคะลูกค้าขาสกอตทีบีเปิดไหมคะวันนี้ยังไม่มีแผนเปิดนะคะลูกค้าขาเดี๋ยวรอวีคหน้าเนาะเดี๋ยวน้องมาลุยทำให้นะคะอ่ะ
ใช่
เอช แอนด์ เอ็ม อีกแล้ว
โอ้ อืม
โอ้โห
เยอะ
แบรนด์ก็ยังมีออกเรื่อยๆเนาะลูกค้าวันนี้ก็คือมาทำรีวิวให้สำหรับหมวดหมู่เชิ้ตป้าย
จะดูแบรนด์ให้ลูกค้าก่อน
วาย ซี นะคะลูกค้าขาเนาะแล้วเดี๋ยวไลฟ์ถัดไปนะคะลูกค้าขาจะเป็นงานอะไรเดี๋ยวรอติดตามป้าย วาย ซี เหมือนเดิมลูกค้านะเดี๋ยวเปิดป้าย วาย ซี เหมือนเดิมลูกค้าขารุ่นนี้ ผู้ชายผู้หญิงใส่ได้นะลูกค้าผู้หญิงก็ใส่เป็นเสื้อคลุมผู้ชายก็คือใส่เป็นเสื้อเต็มตัวได้เลย
ใช่แล้วจ้า
นะคะมีหลากหลายแบบหลากหลายทรงแขนสั้นแขนยาวนะคะวัยทำงานน้องๆนักศึกษานะคะลูกค้าขาได้เลยนะคะลูกค้าเนี่ยอย่างนี้ก็จะน่าจะเป็นแบรนด์เนาะเป็นแบรนด์เหมือนกันลูกค้าแบรนด์ฟากเกาหลีแบรนด์ฟาก
ถูกต้อง
เออฝรั่งเศสอะไรอย่างนี้เนาะแบรนด์ที่เราแบบอาจจะไม่ได้คุ้นเท่าไหร่นะคะก็มีนะคะเพราะว่าเขาจะเป็นแบรนด์ของเกาหลีเลยนะคะลูกค้าขาเนาะแบรนด์ดังแบรนด์เนมก็ยังมีออกนะสำหรับงานรุ่นนี้นะคะลูกค้าใครที่อยากได้รุ่นนี้ค่ะจัดได้เลย แปดพันเก้าร้อย บาท แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะตำหนิน้อยลูกค้ารุ่นนี้เขาไม่ได้แจ้งว่าเป็นงานเกรด B เพราะฉะนั้นแล้วหนูจะเอาให้มันเป็นงานเกรด A ไปเลยลูกค้านะคะตำหนิก็อาจจะแบบประมาณสัก
เวนเดอร์สัน Uniqlo
สิบห้าประมาณเนี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ลูกค้าอ่ะนี่ก็แบรนด์ Uniqlo เหมือนกันลูกค้านะเอ้ยสวย
สามเฉด
อ่ะสามเฉดประมาณนี้ลูกค้าเห็น
เออ
แล้วคอสะอาดมาก
ชัดไหม
ใช่จ้ะ
คอสวยเห็นไหมลูกค้าคอสวยเนี่ย
กล้าซูมคอ
เออเลิศ
สวยจริงสวยจริง
โกดังกล้าซูมคอให้ดู สะอาดมาก
ขาว ขาว off-white ขาวโอโมขาวงาช้างเนี่ย
เนี่ย
มาหมดขาวคร
มาซูมคอไปีเลย
ม
ไปเลยค่ะ
อ่ะ Uniqlo ค่ะโอ้ยสามตัว
โอ้โหลูกค้าค่ะ
ซูมคอไปเลยค่ะ ที่แรกที่กล้าซูมคอให้ดู
Uniqlo เออลูกค้า
ซูมคอ
<laughs> เป็นซูมคอแอดมิน
<laughs>
ซูมคอแอดมิน
ซูมคอ
เออลูกค้าจ๋าเนาะประมาณนี้นะคะลูกค้าค่ะประมาณนี้เดี๋ยวให้แอดมินโกยโกยหน้าผ้าให้หน่อย
ได้เลยแม่
นะคะ เดี๋ยวขอเป็นโชว์แบรนด์และตอนนี้ก็คือแบบ
ใช่เดี๋ยวจะโชว์แบรนด์ให้ดูเลย
อยากดูซิว่าจะได้แบรนด์อะไรบ้างเพราะว่าทรงอะไรเงี้ยเนาะก็จะออกประมาณนี้ลูกค้าเดี๋ยวน้องจะขอดูหัวผ้าและพวกงานแบรนด์ละกันลูกค้า
มันอาจจะเป็นแบรนด์แบบว่าฝั่งเกาหลีแหละลูกค้านะคะ
แบรนด์เกาหลีเออนี่
ใช่เนี่ยอย่างอย่างตัวเนี้ย
แบรนด์เกาหลีแบรนด์เกาหลี
อืม
อ่ะ
ลูกค้า
หยิบเดียว
เอ้ย
บริกเฮาส์
อ่ะ Brick House และ Uniqlo โอ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ
ลูกค้าคอปกสวยมากปกคอสวยมากอยากให้ลูกค้าได้แบบเห็นชัดๆมาดูมาดูหน้าผ้าชัดๆได้เลยใครที่มาโกดังเนาะถ้าเกิดว่ากระสอบนี้ยังไม่ได้ขายลูกค้ามาขอดูเพิ่มเติมได้เลย
เขาเป็นของ
มาดูด้วยตาเนื้อได้เลย
Uniqlo เหรอเออใช่ แต่ว่าเป็นแบบว่าเหมือนไอเนี้ย
Uniqlo ป้ายห้อย
เออ
เอ
เนี่ย
อนี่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 ลูกค้าอุ้ยอุ้ยไปแล้ว
อะไรจ๊ะอ่ะแรงนะ
เออน้องบินแล้วอะ Uniqlo โอ้โหลูกค้า
อุ้ยเห็นปะแอดเลน
ไซส์ L เห็นจ้ะไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล ไซส์ S โอ้โหแล้วป้ายห้อย
หมวดหมู่หมวดหมู่อยู่ในโค
มวลหมู่ Uni อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นเชิ้ต Uniqlo นะลูกค้า
โหดีมาก
ดีดีลูกค้า
เต้นผ้าเช็ดหน้า
รุ่นนี้
เนี่ยเช็ดหน้าก่อน
ตอนนี้เช็ดหน้าแอดไว้ก่อน
ต้องเช็ดหน้าก่อน
เอาทิชชู่ไหมอะ
เอาทิชชู่เช็ดหน้าก่อนนะคะ
มีมีมี นี่อยู่นี่
เออลูกค้าฝากไว้ด้วยสำหรับงานรุ่นนี้เดี๋ยวไลฟ์ถัดไปจะเป็นงานอะไรลูกค้าเดี๋ยวรอติดตาม
หน้าหน้า
โอ้ยร้อนเนาะ
น้องเผาผ่านดีน้องเผาผ่านดี
อยากให้เห็นแอดมินใกล้ๆ
ร้อนนะลูกค้า
เออ เนาะลูกค้าขาฝากงานรุ่นนี้ไว้ด้วยนะ วาย ซี ศูนย์สี่แปด เสื้อเชิ้ตผู้ชายนะคะลูกค้าแปดสิบกิโล
ใช่จ้า
แปดพันเก้าร้อย บาทเดี๋ยวไปถ่ายคลิปสั้นแล้วก็ถ่ายแบรนด์ให้ดูว่ากระสอบเนี้ยได้แบรนด์จุกๆขนาดไหนเนาะไลฟ์ถัดไปเปิดอะไรกันต่อลูกค้ารอติดตามเดี๋ยวไลฟ์นี้ขออนุญาตไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ